เคยสงสัยกันไหมครับว่าคนที่เราแคร์ๆเนี่ยเขารู้สึกเหมือนกันกับเราหรือเปล่า
ก็น่าคิดนะคะ บางทีสัญญาณเล็ก ๆ น้อยๆเนี่ย มันอาจจะบอกอะไรได้เยอะกว่าที่เราคิดนะคะ
ครับ วันนี้เราเลยจะมาเอ่อลองมาสำรวจสัญญาณพวกนี้กันดู จากข้อมูลที่เราไปรวบรวมมานะครับว่ามันพอจะบอกอะไรได้บ้าง
ค่ะ เป้าหมายเราก็คืออยากจะช่วยให้เข้าใจสัญญาณที่อาจจะซ่อนอยู่ ให้มองสถานการณ์ได้ชัดขึ้นนะคะ
ครับผม เริ่มตรงไหนก่อนดีครับ
เริ่มจากเรื่องที่อาจจะเห็นชัดเจนที่สุดก่อนเลยค่ะ คือความสนใจที่ดูจะมากกว่าปกตินะคะ
ความสนใจที่มากกว่าปกติ อ๋อ หมายถึงเอ่อการที่เขาจำรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เราอาจจะเผลอพูดไปแล้วลืมได้ อะไรแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ อย่างเช่น อาจจะจำชื่อสัตว์เลี้ยงเราได้ หรือจำได้ว่าเราชอบกินอะไรไม่ชอบอะไร
อืมหือ
หรือเรื่องที่เราเคยบ่นเมื่อนานมาแล้วเขาก็ยังจำได้นะคะ
ครับ แล้วมันไม่ใช่แค่จำได้ แต่ยังไงต่อครับ
คือไม่ใช่แค่จำได้ค่ะ แต่จะมีการถามไถ่ติดตามเรื่องนั้นๆด้วย อย่างเช่นเอ่อถ้าเราเคยเล่าว่ามีปัญหาอะไร เขาก็อาจจะมาถามว่าแบบว่าเรื่องนั้นเป็นยังไงบ้างแล้วดีขึ้นหรือยัง
อ๋อ ครับครับ ข้อมูลที่เราดูมาเนี่ยเขามองว่ามันเป็นการลงทุนทางอารมณ์อย่างหนึ่งเลยนะครับ แสดงว่าเรื่องของเรามันสำคัญกับเขา ไม่ใช่แค่ถามไปงั้นๆ ตามมารยาท
อืม น่าสนใจครับ แล้วเรื่องภาษากายนี้ล่ะครับ เห็นพูดกันบ่อยๆ อันนี้ข้อมูลเราชี้ไปที่อะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ภาษากายนี่ก็เป็นอีกเรื่องที่เอ่อค่อนข้างชัดเจนนะครับ เรื่องการสบตาเนี่ยแน่นอนบ่อยขึ้นนานขึ้นกว่าปกติ
ครับ
แต่ที่น่าสนใจอย่างคือทิศทางของร่างกายครับ สังเกตไหมครับว่าบางทีแม้เขาจะคุยกับคนอื่นอยู่ แต่ปลายเท้าหรือว่าลำตัวเนี่ยก็ยังชี้มาทางเรา
อ๋อ เหมือนยังให้ความสนใจเราอยู่ตลอด
ใช่ค่ะ หรือบางทีก็มีพฤติกรรมที่ไม่รู้ตัว อย่างเผลอแตะผมตัวเองบ่อยๆ หรือเอ่อเม้มปากเลียริมฝีปากเวลาอยู่ใกล้ ๆ เรา
อ่าฮะอ่าฮะ
ซึ่งมันก็อาจจะบ่งบอกถึงความประหม่าหรือความตื่นเต้นลึกๆได้ครับ หาโอกาสใกล้ชิดล่ะครับ อันนี้สังเกตยากไหมครับ
อันนี้ก็มีหลายรูปแบบนะคะ ข้อมูลชี้ว่าอาจจะมาในแนวแบบว่าบังเอิญเจอกันบ่อยๆ ในที่ที่เราชอบไป
อ๋อ บังเอิญแบบไม่บังเอิญเท่าไหร่
ประมาณนั้นค่ะ หรืออาจจะเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมที่เราสนใจ ทั้งๆที่ปกติเขาอาจจะไม่เคยทำมาก่อนเลยก็ได้
อืม ครับ
รวมถึงการหาเรื่องคุยเล็กๆ น้อยๆค่ะ เช่น ถามคำถามที่จริง ๆ ก็อาจจะรู้อยู่แล้ว หรือขอคำแนะนำเรื่องง่าย
แค่อยากจะหาเรื่องคุยว่างั้นเถิด
ๆ ใช่ค่ะ เพื่อสร้างบทสนทนาให้มันเกิดขึ้น
ครับผม แล้วในยุคนี้ปฏิสัมพันธ์ออนไลน์แหละครับ มันบอกอะไรได้บ้างไหม
โอ้ อันนี้ก็เยอะเลยค่ะ อย่างการตอบสนองบนโซเชียลมีเดียที่มันแบบเร็วผิดปกติ
เช่น
กดไลค์ กด reaction หรือดูสตอรี่เราแบบแทบทันทีที่เราโพสต์เลย
อ๋อ ครับครับไวมาก
หรือการทักแชทมาด้วยเรื่องที่มันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ แต่เหมือนแค่อยากจะคุยต่อค่ะ
อืม ก็คือพยายามรักษาการติดต่อเอาไว้
ใช่ค่ะ เหมือนพยายามลดระยะห่างทางใจ ทำให้รู้สึกว่ายังเชื่อมต่อกันอยู่นะ อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับ น่าสนใจครับ แล้วมีอีกประเด็นคือการดูแลหรือท่าทีที่เปลี่ยนไป อันนี้เป็นยังไงครับ
อันนี้จะสังเกตได้จากความใส่ใจที่มันแบบเฉพาะเจาะจงมากขึ้นค่ะ เช่น ถ้าเขารู้ว่าเราไม่สบาย ก็อาจจะเข้ามาถามอาการอย่างละเอียด หรือเสนอความช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ ที่มันดูแบบใส่ใจเป็นพิเศษจริง
อืม ไม่ใช่แค่ถามผ่าน
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องน้ำเสียงด้วยนะคะ สังเกตไหมว่าเวลาเขาคุยกับเราน้ำเสียงอาจจะนุ่มนวลขึ้น หรือมีโทนที่ต่างจากตอนคุยกับคนอื่น
ๆ อ๋อ อันนี้ต้องลองสังเกตดูนะครับ
ค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็เป็นสัญญาณที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ แต่เอ่อก็คงต้องระวังในการตีความด้วยหรือเปล่าครับ
สำคัญมากเลยค่ะ ข้อนี้ข้อมูลย้ำตลอดว่าต้องมองภาพรวมนะคะ ไม่ใช่ว่าเห็นแค่สัญญาณเดียวแล้วด่วนสรุปเลย
ครับ
ถ้าเจอหลาย ๆ ข้อประกอบกันอืมอาจจะสัก ห้าหก ข้อขึ้นไป ความเป็นไปได้มันก็สูงขึ้น แต่ยังไงก็ต้องดูบริบทด้วย
บริบท
ใช่ค่ะ บริบทความสัมพันธ์เดิมของเรากับเขาเป็นยังไง แล้วก็นิสัยปกติของเขาด้วย บางคนเขาอาจจะเป็นคน friendly กับทุกคนอยู่แล้วก็ได้ค่ะ
อ๋อ จริงด้วยครับ งั้นก็หมายความว่าการอ่านสัญญาณเนี่ย คือการมองหารูปแบบพฤติกรรมโดยรวมมากกว่าจะไปยึดติดกับเหตุการณ์เดียว
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มองหา pattern ค่ะ แล้วก็เอ่อถึงแม้ว่าการอ่านสัญญาณพวกเนี้ยมันจะมีประโยชน์นะคะ แต่ข้อมูลที่เราศึกษามาทั้งหมดเนี่ยก็มีข้อคิดสำคัญอย่างหนึ่งคือ
คืออะไรครับ
คือถ้าเรารู้สึกว่ามันมีความเป็นไปได้จริงๆอะค่ะ สุดท้ายแล้วเนี่ยการสื่อสารกันโดยตรงเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมมันคือคำตอบที่ดีที่สุดค่ะ
อืม การคุยกันตรงๆ
ใช่ค่ะ ไม่มีอะไรจะชัดเจนเท่าการเปิดอกคุยกันอีกแล้วค่ะ
เป็นข้อสรุปที่ดีมากเลยครับ เอ่อ ก่อนจะจุดกันไป อยากจะชวนคิดทิ้งท้ายนิดนึงครับ ลองนึกดูว่าเคยเจอสถานการณ์ที่สังเกตเห็นสัญญาณเหล่านี้จากใครบ้างไหมครับ
อืม ค่ะค่ะ
แล้วประสบการณ์ตอนนั้นมันบอกอะไรเราได้บ้าง ลองเอาแง่มุมที่เราคุยกันวันนี้ ไปลองสังเกตคนรอบข้างดูเล่นๆก็ได้นะครับ อาจจะเจออะไรน่าสนใจก็ได้
ค่ะ ลองสังเกตดูนะคะ หรือถ้ามีประสบการณ์น่าสนใจก็มาแลกเปลี่ยนกันได้ค่ะ